สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ ยี่สิบ กลยุทธ์การกำหนดราคา เรื่อง กลยุทธ์การกำหนดราคาของผู้ประกอบการ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาศึกษากันนะครับว่าการกำหนดราคาของผู้ประกอบการแบบกลยุทธ์ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่น ผู้ประกอบการต้องทำการตัดสินใจว่าการกำหนดราคาของท่านจะใช้แบบใด ระหว่างการกำหนดราคาโดยวิธีการบวกจากต้นทุน cost plus หรือด้วยวิธีการกำหนดฐานข้อมูลที่เป็นมูลค่าของราคา value based pricing ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในตอนที่ผ่านมานะครับ โดยทั้งสองวิธีอาจทำให้ราคาที่ท่านนำเสนอให้กับลูกค้าสูงหรือต่ำกว่าคู่แข่งขันก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการตั้งราคาสินค้าจะส่งผลต่อการรับรู้ในมูลค่าของสินค้าและบริการของธุรกิจเรา ซึ่งโดยปกติทั่วไป หากราคาสินค้าสูง จะส่งผลให้สินค้าเราในสายตาลูกค้าก็ย่อมสูง Premium Value ตามไปด้วย ในการกำหนดราคาเชิงกลยุทธ์ของผู้ประกอบการ นอกเหนือจากที่เราจะต้องกำหนดจากพื้นฐานของต้นทุนของธุรกิจ หรือการแข่งขันแล้ว ลูกค้ายังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราควรคำนึงถึง และการกำหนดราคาเชิงกลยุทธ์ จะเป็นการกำหนดราคาเพื่อดึงลูกค้ากลยุทธ์ จะเป็นการกำหนดราคาเพื่อดึงลูกค้ามาในธุรกิจของเรา โดยทั่วไปเราต้องแยกการกำหนดสินค้าและบริการออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือนโยบายการกำหนดราคา ก็คือราคาที่เราต้องขายจริงๆ และส่วนที่สองจะเป็นส่วนของการกำหนดราคาและของสินค้าและบริการบางรายการ เพื่อเป็นการดึงลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าและบริการ โดยส่วนที่เป็นองค์ประกอบโดยวิธีการต่างๆ ดังนี้คือ หนึ่ง การตั้งราคาแบบใช้ส่วนลด Discounting การตั้งราคาแบบนี้จะเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างโดนใจลูกค้า การนำกลยุทธ์นี้ไปใช้ ผู้ประกอบการสามารถนำสินค้าหรือบริการที่ล้าสมัย หรือต้องการลดสต็อกของสินค้า การลดราคาอาจนำมาใช้เพื่อการส่งเสริมการตลาดในรูปแบบของการขายควบ หรือการส่งเสริมการขายในกรณีที่ต้องการขายสินค้าในปริมาณที่มากขึ้นได้ แต่ข้อระวังในการใช้กลยุทธ์นี้ก็คือ หากลดมากเกินไปหรือลดตลอดเวลา ลูกค้าจะเกิดความเคยชิน และอาจไม่สนใจในการซื้อในราคาเต็มเลยก็ได้ สอง การตั้งราคาโดยการใช้เลขคี่ Odd Value Pricing หรือตัวเลขที่ดึงดูดใจลูกค้า เช่นกลยุทธ์การกำหนดราคาเลขคี่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ถูกกว่าการใช้เลขคู่ เช่นการเปรียบเทียบการตั้งราคาระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับ สองพัน บาท ซึ่งในความเป็นจริงต่างกันเพียงบาทเดียว แต่ในความรู้สึกของลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะถูกกว่า และ สองพัน บาท จะแพงกว่ากันมากกว่า หนึ่ง บาท สาม การเป็นผู้นำในการตั้งราคาที่ต่ำกว่า Loss Leader Pricing เป็นการใช้กลยุทธ์การกำหนดราคาสินค้าให้ต่ำในบางรายการ เพื่อดึงลูกค้าเข้าร้าน ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเข้าร้านมากขึ้น และอาจจะซื้อสินค้าที่ไม่ได้ลดราคาเพิ่มขึ้นก็ได้ สี่ การตั้งราคาในระดับสูง Skimming Pricing หากสินค้าและบริการของผู้ประกอบการมีลักษณะเฉพาะ แปลก แตกต่างกว่าคู่แข่งขันในตลาด ผู้ประกอบการสามารถกำหนดราคาให้สูงกว่าคู่แข่งขันได้นะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องมั่นใจจริงๆว่า สินค้าเราเป็นสินค้าเฉพาะเราจริงๆ ที่คู่แข่งขันทำไม่ได้ กลยุทธ์นี้จึงจะประสบความสำเร็จ ห้า การตั้งราคาเพื่อเจาะตลาด Penetration Pricing เป็นกลยุทธ์การกำหนดราคาที่มุ่งเน้นการเข้าสู่ตลาดด้วยราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งขัน กลยุทธ์นี้ส่วนใหญ่เราจะใช้กับสินค้าที่ตลาดมีขนาดใหญ่ อาจจะเป็นสินค้าเก่าหรือสินค้าใหม่ก็ได้ หากนำกลยุทธ์นี้มาใช้กับสินค้าใหม่ สินค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก จะทำให้เกิดการทดลองใช้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการกำหนดราคาจึงเป็นปัจจัยหลักในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการมีกำไรสูงหรือต่ำ นอกเหนือจากการกำหนดราคาเชิงกลยุทธ์ที่กล่าวมาแล้ว การขึ้นราคาหรือการลดราคาสินค้าและบริการ จะส่งผลต่อยอดขายและกำไรของบริษัทเช่นกัน เพราะหากธุรกิจขึ้นราคาสินค้า จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าน้อยลง ตามกฎอุปสงค์การซื้อตามหลักเศรษฐศาสตร์นั่นเอง แต่การลดราคาใช่ว่าจะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้ามากขึ้นอย่างเดียว แต่การลดราคาลูกค้าอาจคิดว่าธุรกิจเรานำสิ่งที่ด้อยกว่าเดิมออกมานำเสนอขายกับลูกค้าก็ได้นะครับ ดังถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ